ครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยมูลใส้เดือนครับ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยต้นไม้ ปุ๋ย มูลใส้เดือนครับ
ปุ๋ยที่ลุงใส่ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยมูลใส้เดือนครับ
ไหนโชว์หน่อย ดูเนื้อ
เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ไอจำลีนครับ ปุ๋ยมูลใส้เดือน ไปแล้วเรา ใส่ตรงทุเรียนกันครับ ครับมาใส่ปุ๋ยทุเรียนครับวันนี้ ใส่รอบทรงพุ่มนะครับ